สวัสดีค่ะอาจารย์คมสวัสดีค่ะเฮียตง
สวัสดีครับ อาจารย์คองสวัสดีครับ 大家好。
สวัสดีค่ะเพียวไซอมูเลตนะคะ แล้วก็อมูเลต 5G แล้วก็ช่องเจมวยบานแล้วก็ข่าวสยามชนนะคะ วันนี้นะคะ หมวยจะมาพูดในเรื่อง ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์นี่มันก็เกี่ยวมากับพระนะคะ ความรู้ดีๆจากอาจารย์คมภควัต ซึ่งพระที่ซื่อสัตย์เนี่ยเป็นพระอะไรคะอาจารย์คม
วันนี้ <coughs> คือเราจะได้ยินว่า
ค่ะ
กวนอู นะกวนอูเนี่ย
ค่ะ
เป็นเทพเจ้า แห่งความซื่อสัตย์และความดีนะ
อืม
คือ ทำให้เรารู้ว่า เนี่ย พระที่หลวงปู่หมายถึงสมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างไว้นะ เหมือนกับเป็นปริศนาธรรมว่า กวนอูเนี่ย เป็นเทพเจ้าแห่งความดีความซื่อสัตย์นะและเป็นพระที่อะไรนะปัดเป่าสิ่ง
อ่า ปกป้องความชั่วปกป้องความดีปัดเป่าความชั่วร้าย
ปัดเป่าความชั่วร้ายเนี่ยพวกเนี้ย
ครับผม
แล้วเราจะเห็นที่วัดโพนะ
อืม ครับผม
ที่
ยักษ์วัดโพฮะ
ยักษ์วัดโพเนี่ยถ้าเป็นรูปกวนอูเนี่ยนะ
อ่า
ซึ่งคนบางทีไม่รู้นะ
แต่ทำไม คนไม่รู้คะเฮีย
ไม่รู้นะ
ก็ต้องเราก็อาจารย์รู้ก็อาจารย์ก็ต้องนำเสนอเพื่อเผยแผ่
ครับ เนี่ย
ครับผมหลายคนอาจจะรู้แต่ยังไม่มีคน
นำมาเผยแพร่เนี่ย
ทำข้อมูลตรงนี้ออกมา
มาเผย เนี่ย
ครับผม
คือเนี่ยปัดเป่าความชั่วร้ายนะ เป็น
เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะคะ
แห่งความซื่อสัตย์และความดีนะ
อืม ครับ
แล้วท่านสร้างไว้เนี่ยเชื่อไหมหลวงปู่ท่าน บรรจุเหล็กไหลไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดู
ครับผม
พระเครื่องหลวงปู่เนี่ยที่สร้างในวาระพิเศษเนี่ยท่านจะใส่ธาตุกายสิทธิ์พวกเหล็กไหลเงินลงไว้นะ
ครับผมอืมอันนี้ก็จะสร้างประมาณยุค
สมัยร .4 ใช่ไหม
รสี่
สมัยร.4 ครับเนี่ยพวกเนี้ย
ครับ
หรือว่าเขาไม่รู้
เรา เขาไม่รู้
รู้อะไรคะเฮีย
ครับอืม
น่าจะ หาชมยากนะ
น่าจะยังไม่ได้ศึกษา
นะ
ครับ那么这一期的อาจารย์คม要介绍的这个崇迪佛牌的话呢，就是阿占多的崇迪佛牌啊，也就是在大概泰国第四世王时代，就是1850年到1868年的那一期的这个佛牌啊左右啊，然后呢这一期比较特别，就是说啊，它背面就是刻上了这一尊就是关公啊。为什么呢？泰国要拜关公呢？就是因为有一段历史，就是说在1850年之前啊，泰国就是跟中国做生意，以前是用帆船啊，怎么样呢？啊，开到中国回来的时候呢，船就是怎么样，就空的啊。然后在海中间，如果碰到大风大浪哦，就会容易翻掉，所以他就把我们中国的这个雕像的啊大的雕像啊，尤其是石像，其中的一种石像就是关公的这个石像，那么把它当做那个压舱物品，就这样子啊。然后呢，到了泰国之后呢，他就把这些神啊的石像啊，尤其是关乌的啊，关公的这个石像，就是放到庙的门口或是皇宫的门口啊。所以卧佛寺的那个门口的话呢，也有很多的这个石像啊，尤其是关公的这个石像啊。所以在我们中国，关公就是神啊。阿张空他说是神，是什么神？代表什么神？就是城市之神啊。然后呢，保护神或是门神，就这样子。ครับผมอาจารย์
ค่ะ
เราจะเห็นว่า <coughs> ในเนื้อหาขององค์พระเนี่ย <coughs> การสร้างเนี่ย ท่านจะใส่ เราจะเห็นว่า
อืม
จะมี พวกเหล็กไหลเนี่ยขาวๆ
ครับ
เป็นเหล็กไหลฝังอยู่ในเนื้อองค์พระนะ
ครับ
แล้วจะมีพวกประหลอด อันนี้ประหลอดเกิดจากการปลุกเสกนะ
อืม
เรียกธาตุกายสิทธิ์มาฝังไว้ในองค์พระเนี่ย
ครับผม
พวกนี้ซึ่งหลายคนถ้าไม่ได้ศึกษาเขาจะไม่รู้นะพวกนี้
ครับ
เพราะพระอภิญญาที่ได้ฌาน8สูงสุด
อือฮึ
สามารถเรียกประหลอดธาตุกายสิทธิ์ในอากาศมาตึงไว้ในพระได้
อืม
นะพวกนี้
ครับผม 所以呢，อาจารย์คม他利用这个显微镜啊，1000倍以上的啊，把它放大啊，然后呢，就是看更深入的这个材料的话，就可以看到什么呢？就是类似那种水银啊，其中一种材料就是水银啊，放在佛里面当做神圣的材料。ครับผมต่อแล้วครับอาจารย์
ครับ เราจะเห็นว่าพวก ไอ้เหล็กไหลเงินยวงเนี่ยกายภาพเขาจะงอกเป็นเม็ดเล็กๆให้สังเกตนะ
อืม อืม
เนี่ย
ครับ
เราขยายให้ดู
那么这一期的话呢，
จะงอกเป็นเม็ดได้เล็กๆนะ
崇迪佛牌啊，背面就是有关公的像，就是放的很多水银流铁啊，银流铁ครับผม
อาจารย์คะหมวยมีคำถามว่า พระอย่างกวนอูเนี่ย เหมาะกับคนที่ทำงานแบบไหนหรืออะไรแบบไหนคะหรือว่าได้ทุกคนเลย
คือขอให้เป็นคนดีซื่อสัตย์แค่นั้นนะครับ
อืมครับผม
อ๋อ
นะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย พวกนี้อัปมงคลได้
อื
นะ
อืม
ม
พวกนี้ ผมว่า เป็นถือว่า ของศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ท่านสร้างไว้นะพวกเนี้ย
ค่ะ
แล้วเนี่ยกวนอูเนี่ยเราก็รู้ว่าทางจีนเขาถือว่าเป็นเทพแห่งความศักดิ์สิทธิ์มีความซื่อสัตย์มีความดีเนี่ยมันก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่งบอกแล้วความดีเนี่ยมันไม่มีดีมากดี
ครับ
อ่า
น้อยนะ
อืม
ค่ะ
ดีก็คือดีนะ
ครับอืม
ค่ะ
มันไม่มีดีมากดีน้อย
ค่ะ
ดีก็คือดี
อืม
ชั่วก็คือชั่ว
อืม
อืม
ไม่มีชั่วมากชั่วน้อยชั่วก็ชั่วเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
อืม
ครับ
นี่นะคะคือแบบฟังแล้วแบบขนลุกเลยนะคะก็คือ
ครับ
อาจารย์บอกว่า เหมาะกับคนดีนะคะ
อืม
ชั่วก็คือชั่วนะคะ
ครับอืม
ก็คือมันทำความดียังไงท่านก็ปกป้องใช่ประมาณนี้หรือเปล่าคะอ่า
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์คม说呢，这一期的这个崇迪关公的这个佛牌的话呢，就是为什么阿占多的那个时代有做，它的代表的意义啊，代表的含义是什么呢？啊，前面的就是释迦牟尼佛啊，就是我们泰国的这个啊，就是怎么样呢？最大的佛祖或是如来佛或是释迦牟尼佛，背面印上了这个关公的这一期，就代表是呢比较适合谁的啊？比较适合第一个当官大官，就是针对国家啊，就是怎么样呢？就是诚实或是诚实的啊，然后呢，就是保护啊，或者是保护国家啊，就这样子啊，就是做好事的啊。所以呢，当然呢，不管什么佛，不管什么神啊，都是怎么样支持什么样的人呢？就是支持好人啊，就这样子。所以呢，我们中国话有一句话就是说啊，人在做，天在看，佛在看，神在看，就这样子啊，ครับผม
ค่ะ
所以它的含义就是这样子啊。
เราถึงรู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะ
嗯
เบื้องหลังความศักดิ์สิทธิ์ คนส่วนใหญ่จะไม่ทราบว่า
ค่ะ
เอ๊ะในสมเด็จนี่ ของท่านจะมีอะไรมั่ง
อืม
ที่เรารู้ก็คือหนึ่ง จะมีเหล็กไหลเงินยวงมีประหลอดที่เราเห็นเหลือบๆทองๆเนี่ยอันนี้จะเป็นพวกประหลอดพัน
ค่ะ ค่ะ
ประหลอดที่อยู่ในอากาศที่ท่านเรียกมาตึงไว้ในสมเด็จนะ
ค่ะ อืม
ผู้ที่จะตึงได้เนี่ยจะต้องได้ฌานแปดนะจากที่เราศึกษาเราถึงได้
ก็คือมีวิชาคมพอสมควร
ใช่ต้องมีวิชานะพวกเนี้ยเนี่ยคือความศักดิ์สิทธิ์ที่คนยังไม่รู้ใช่ไหมแล้วเนี่ยพวกแร่ที่สนิมแร่พวกอะไรเนี่ยดอกแร่
ค่ะ
อืม
ก็มีนะที่อยู่ที่งอกนะ
แต่สิ่งหนึ่งที่หมวยไม่เคยรู้มาก่อนก็คือหมวยไม่เคยรู้นะว่าพุทธจารย์โตเป็นคนสร้างกวนอูด้วย
ใช่
อืม
อันนี้คือหมวยไม่รู้จริงๆนะคะ
คือสมัยร.4ตอนนี้ก็160กว่าปีขึ้นนะคน
ใช่ครับผม
อื
ไม่รู้หรอกเกิดไม่ทันนะพวกเนี้ย
ม อันนี้คือจริงๆแล้วหมวยก็ศึกษานะแต่หมวยเพิ่งรู้
ก็คือแบบของ
ค่ะหมวยเพิ่งรู้ค่ะ
กวนอูก็คือยักษ์วัดโพนั่นแหละครับอ่าฮะ
ยักษ์วัดโพที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
ใช่นั่นแหละครับผม
ก็ คือ
โอ้โห
อืม
ดูนะ
ค่ะ
พุทธศิลป์นะ
ครับ
ฝีมือช่างหลวงแก่ได้สวยงามมากนะ
ใช่ใช่
สวยจริง
นะ
อ่าฮะ
พุทธศิลป์บวกด้วยพุทธคุณเนี่ยถือว่าสุดยอดนะพวกเนี้ย
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปวัดโพเนี่ยเราก็จะเห็น
ๆโอ้
เนี่ย
ยักษ์วัดโพก็คือยักษ์จีนก็คือกวนอูหรือกวนกงนั่น
ใช่
อ่ะเฮียสรุปแล้วไม่ใช่ของไทยเหรอ
แหละครับ อ่า
อืม
ก็ของไทยนี่แหละครับแต่คือ
แต่สัญลักษณ์มาจากว่าเกิดจากคนจีนส่วนหนึ่งหรือยังไงคะ
ก็ยุคนั้นคือยุคราชวงศ์ชิงเราทำธุรกิจการค้ากับราชวงศ์ชิงอยู่ไงใช่ไหมฮะ
อ๋อ นี่ไงยิ่งเจาะยิ่งลึก
แม้แต่ ราชวงศ์เราก็ยังมีเชื้อสายคนจีนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมว่าภาษาจีนเขาถึงเรียกว่า
อันนี้ต้องถามผู้รู้นะคะ
จงไทยอีจาชิงก็คือไทยจีนพี่น้องกันใช่ไกลอื่น
อ๋อ
เข้าใจยังฮะ
อ๋อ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 
ครับผม
นี่นะเป็นอะไรที่ดีๆเพราะว่า อ่ะ ส่วนหนึ่งนะคะที่หมวยต้องขอพูดนิดนึงบางคนบอกว่า เฮียตงอวดรู้แต่บางคนไม่ได้รู้นะคะว่าเฮียตงจบอะไรมา
อือฮึ
แต่ว่า
ผมไม่ได้จบครับผมเด็กวัดครับผมเด็กวัดสะพานเนี่ยฮะ
โอ้
ครับผม
เด็กวัดแต่จบโบราณคดีมาอย่างนี้นะครับ
เอาไม่ถึงขนาดครับ
คืออยาก ไม่อยากให้คนมาว่าเฮีย
ทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ทุกคนเรียนได้ทุกคนศึกษาได้
อ่า บางคนเรา
ทุกคนไม่แก่เกินเรียนใช่ไหมฮะ
เออบางคนเราเบื่อกับคำครหานะ
ครับ
เนี่ย จะเห็นไหมเนี่ยเหล็กไหลเขาจะงอกนะ
อือฮึ อ๋อ
เนี่ยงอกเป็นเม็ดเลยเหล็กไหล
พระชุดนี้นี่มีเหล็กไหลเยอะนะ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนนะ
อืมครับผมพระชุดนี้เหล็กไหลเยอะนะ
ฮะ เยอะเนี่ยเหล็กไหล
อันนี้มัน
ครับผม
นี่เหล็กไหลนั่นนะเป็นเม็ดๆเลยเนี่ยพวกเนี้ย
ครับ
เห็นแล้วถูกตามากเลยแต่ละ
อืม
เนี่ย
องค์เนี่ย
นะฮะ
เนี่ย
所以呢，这一期的这个
เนี่ย
ถูกตามากเลย
เหล็กไหล
关
ค่ะอาจารย์แต่ละ
พวกเนี้ยเนี่ย
公的这个崇迪佛
องค์
ดูนะ
牌的话呢，放的很多
เนี่ยแม่เหล็กจะดูดติดมากนะ
อ่า
流铁，
พวกเนี้ย
อ่าฮะ
放的很多银粒泥
อุ้ยอาจารย์
ครับ
ติดแรง
อืม
มันถูกตามากเลยแต่ละองค์
ถูกให้เจ๊หมวยเลือกไปองค์แล
然后呢，
โอ้ยไม่
อาจารย์
有绿色的、红色的、
เรื่อง
ถูกจริงๆค่ะ
五色的都有
เดี๋ยว เนี่ยให้เอาตรงเอาหมวย
啊，
โอ้
เนี่ย
白、黄、
เนี่ยเห็นไหม
เฮียตรงไม่เอา
绿、红、
เห็นไหม
黑啊
อื
เนี่ย
都有的
ไปเอา
ม
啊，
เครื่องยิงได้เลยเนี่ยเนี่ยแม่
我们叫做五色的啊，五色
โอ้โห
เหล็กไหลเยอะ
ครับ
ซึ่งหมวยไม่
แล้วดูนะ
เบญจสิริอ่า
อ่าแต่หมวยไม่เคยเจอจริงๆนะคะอาจารย์คือหมวยหลงไหลนะเพราะว่า
五色的这个崇迪佛牌啊，真的有做的。
อะไรที่หมวยไม่รู้หมวยจะหลงไหล
เนี่ย ดูนะ
我们称为就是那个什么呢？วังหน้าใช่ไหมครับพระเดี๋ยวกลุ่มว่าวังหน้า
ไม่ใช่แค่ไม่รู้นะไม่มีด้วย ไม่มีด้วยนะ
เห็นไหม
อ่า
เนี่ย
ครับ
อือฮะ
เนี่ย โดนเหล็กร้อง แต่องค์ที่มีเหล็กไหลเนี่ยเรียกว่าร้องไม่ออก
อืม
เจอครับร้องไม่ออกจริงๆนะ
อ่า
อืม
ตัวแรกที่ว่าไก่เสร็จร้องไม่ออก
ค่ะ
อืม
ในหลวงพ่อเงินเมื่อกี้เราก็ร้องไม่ออกเจอเหล็กไหลร้องไม่ออกแล้วคุณจะว่าไงเนี่ย
ครับ อืม
อืม
พิสูจน์ได้นะ เดี๋ยวนี้นะผม
ชัดเจนชัดเจนค่ะ
อืม
ว่าการศึกษาพระใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์เนี่ยเป็นรูปธรรมเชื่อผมอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันเนี้ยเนี่ยไม่ร้องใช่ไหม
อืม
นี่ร้อง เห็นไหม
อืม
เนี่ย
啊，所以啊，这个啊，这期佛牌的话呢，就是放的很多硫铁啊，然后呢，当时100 多年前的时候呢，啊，也有做的这一期的啊，就是
วิทยาศาสตร์ เนี่ยชอบเลือกไปคนละองค์ นะ เอาไว้ติดตัว ครับสิ่งชั่วร้าย รัก ไอ้ ของไม่ดีเข้าเราไม่ได้อะนะ
สมเด็จโตอาจารย์โต他也有做的这一期的这个重叠啊，重叠关公佛牌啊，有五种颜色，มีห้าสีอะฮะ
อืม ห้าสี
เบญจสิริอะครับผม
มีเป็น
มี 白色
อันนี้ห้าสี
อ๋อนี่เป็นมันเป็นจัดเสลียค่ะ
黑色红色อ่า
อันนี้
เฮีย
ใช่
ห้าสีอันนี้ห้าสีเป็นจาก
ใช่ครับอืม
อ
สิริเออืห้าสี
ครับ
ม นี่สวยมากเลยนะ
นะฮะ
เออ
คะท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ยให้อาหมวย
อ่า
คือหลงไหลเลยนะ
นั่นเลยเออเนี่ย
所以
ดีหายมี
有
อืม
เหล็กไหลเนี่ยเขาบอกของดีซึ่งคนไม่รู้เนี่ยติดทุกองค์นะเนี่ย
很多人说这个没有没有，其实呢，
นะ
我们用这个
ติดทุกองค์
显微镜或是用科学去
เห็นไหม
ค่ะ
验证的话呢，它的老度啊100多年肯定是有的啊，
ติดทุกองค์
อืม
而且啊100多年前泰国跟中国就是怎么样呢？啊，做生意啊，
เอ๊ะเฮียเรา
就这样的做贸易啊，做
ก็ว่าเราทำรายการผ้ามาเยอะพอสมควร
ครับ
แต่ทำไมไม่มีใครออกกวนอูว่าพุทธจันโตเป็นคนสร้าง
ก็ยังไม่มีครับก็มีอาจารย์คมนี่แหละที่
อ่
ก็ถึงบอกว่า
เอาความจริงตรงนี้มาเปิด
า
สิ่ง
เผยครับผม
ที่เราไม่เคยเห็นไม่ใช่ไม่มีนะถึงบอกเนี่ย
อ่า นะฮะ เพราะนั้นอย่างเพราะว่า
เออ
คนบอกว่าไม่มีอ่ะคุณลงไปดูซิว่าวัดโพเนี่ยกวนอูเนี่ยเข้ามาตั้งแต่สมัยไหน
เออ มีมา มีทั้งมีสมัยไหนเออไปอืม
ยักษ์วัดโพเนี่ยใช่ไหม ก็คือยุคร3ร 4
ครับ อืม
ครับผม
ไปศึกษาดีๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะ
ครับ
อืม
กวนอูเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์เป็นเทพเจ้าแห่งความดีปกป้องความชั่ว
ครับ
อืม
ร้าย
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นวัดจีนเนี่ยก็จะมี
ใครที่คิดจะทำดีนะคะ
อืมครับ
ครับผม นะฮะ
แนะนำนะคะ
ครับ
เอาไปแฝนแต่ต้องดีจริงๆนะ
ดีมากเลยฮะดีมากเลยฮะครับผม
ครับ
เออ
แล้วทำได้สวยนะ
อืม
โอ้
ฝีมือทำเนี่ยช่างเนี่ยต้อง
ผมมองว่า
อืม
พุทธศิลป์สวยงาม
ครับ
บวกด้วย
ค่ะ
อืม
พุทธคุณที่สูงส่งนะ
อืม
นั่นน่ะสิ
พวกเนี้ยนะ
ครับผม 这个
เนี่ย
เอ๊ะ
也是做的非常均匀的啊，一起的这个重叠关公的这个重叠佛牌ครับผมครับ
อืม อืม
นี่
ก็
ถ้าไม่ได้มาเปิดในรายการนี้คือหมวยไม่รู้จริงๆนะ
นะ
ขอบคุณมากเลยครับที่
อัน
ครับครับ
อาจารย์ได้นำ
อันนี้คือหมวยไม่รู้จริงๆนะคะท่านผู้ชม
พระชุดนี้ออกมาเผยแผ่ให้
ค่ะ
คนเราได้รู้นะฮะว่าพระชุดนี้มีจริงครับผม
อืม ก็คือเราเผยแพร่
อือฮึ
ไม่ได้ทำเอาตังค์
ครับ
อืมอืมใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์ อาจารย์รู้ดี
ครับผม
อืม
แต่เราต้องการคนที่มีความรู้จริงๆพูดจริงๆ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่า ไอ้เอออย่างคนอย่างนี้
อืมอืม
องค์เท่านั้นเท่านี้ไอ้อย่างคนอย่างนี้เราไม่เอานะคะ
อือฮึ
ไม่เอานะ
ไม่เอาค่ะ
ของเรานี่ขายความจริงถึงอยู่ได้ไม่ใช่ไป
อืม
ใช่ค่ะ
โกหกหลอกลวงชาวบ้านนะ
ครับ
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
เออจริงๆเออไม่เอา
อือฮึ
เพราะว่าการทำข่าวของหมวยหมวยมีจรรยาบรรณนะคะ
เออ เออ
ครับ
เออ เพราะหมวยเป็นนักข่าว หมวยไม่ใช่ยูทูบเบอร์หากิน
เราถึงอยู่ได้ไม่ใช่หลบหลบซ่อนๆนะเออ
ไม่หมวยชัดเจน
ครับ
เออเออ
ค่ะ หมวยชัดเจนทุกเรื่อง แล้วก็
นะอืม
ที่มาทำในด้านนี้นะคะ ส่วนหนึ่งคนถามว่าทำไมหมวยมาทำข่าวด้านนี้
อืม อืม
อ่ะ
จะถามว่ามีสร้างหรือไม่สร้าง
เออ
อืม
ขอยืม คำนี้มาพูดก็คือว่าทุกคนเกิดไม่ทัน
ครับ
ค่ะ
ทุกคนเกิดไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษา
เราต้อง หาคนที่แบบอย่างอาจารย์คมให้ความรู้ได้อาจารย์คมรู้จักใครมั่ง
ศึกษามีใช่ใช่ครับผม อืม
ก่อนที่เราจะเกิดเขารู้จักมาตั้งแต่ท่าไหนท่าไหนท่าไหนเราก็มาขอความรู้จากเขา
อืม ครับผม ครับ
ส่วนเราเนี่ยเอาไปเรียนมาเรียนพอสมควรพอเรียนมาสมควรแล้วก็มาเป็นคำถามคำถามนั้นคืออะไรคือบางทีรู้ไม่จริงหรอกนั่นมันคือบทเรียน
อืม อืม ครับ
อยากรู้จริงบางทีเราก็ต้องพึ่งผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเฮีย
ครับอืมใช่ครับ
นะบางคนเนี่ยเอ๊ะทันหลวงปู่ปลุกเสกเดี๋ยวอัพลองดูนะเรา
ค่ะ
อืม
จะพิสูจน์ให้ดูหยิบองค์ไหนก็ได้
อ่า 还有呢，อาจารย์คม 他有
จะเช็คให้ดู
เอาองค์นี้เอาองค์นี้
一个
เอาไหนก็หยิบมาองค์
เอาองค์นี้
就是可以
ว่าทันปลุกเสกจริงหรือเปล่าดูนะดู
啊、
ดูนะคะท่านผู้ชม
可以
ถือไว้ก่อนถือ
ให้หมวยถือใช่ไหมคะ
验证什么呢？
ไว้ก่อน
ให้หมวยถือนะคะ
ถือไว้ก่อนดูนะดูนะ
佛牌的磁场啊，
ถ้ามีพระ
ดูที่มือ
还有没有加过
เนี่ยดูมือนะ
นะคะ
持啊？就是这样子量，
ช้าๆนะนะ
嗯
นะ ดูนะจะพอดีนะแล้วลอง
啊，这个
จะพอดี
วางมือ
没有
นะคะ
ลองวางมือดู
佛牌啊，然后呢，他就祈祷说，这尊佛来得及还是来不及？
ว่า ทันท่านปลุกเสกจริงหรือเปล่านะดูนะ
อาจารย์โต
นะ
做的或是加持的啊，
นะ
ปึ๊บ
就是量不到
เห็นไหม
啊，真的很神奇的。
มันก็เกินไปเนาะครึ่งมือ
这种这
เนี่ย
เลย
จริงๆวิธีนี้เขาเรียกว่าวิธีนี้เขาเรียกว่า
ใส่
ศาสตร์ของดาวซิ่ง
ดาวซิ่ง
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 ซึ่งสมัยโบราณโบราณเนี่ย
นะ
คือใช้ในการหาแร่ธาตุ
อืม อ่า
หาทองคำหาบ่อน้ำ
อืม
เขาเรียกว่าดาวซิ่งจะใช้การวัดคืบก็ดีจะเอาไม้งามไปวางก็ดี
นี่คือเราอธิษฐานว่า
ครับผม 就是探
พระที่ท่านปลุกเสกเดี๋ยวท่านก็สื่อให้เราเห็นนะ
矿的这个方式的
ค่ะ
เนี่ยท่านก็สื่อได้รู้
ครับผม
นิ้วเราไม่ได้หดไปไหนนะคะ
นะ
ครับ
ไม่ได้หดก็เหมือนกันก็เนี่ยถ้าไม่มีพระอยู่เห็นไหม
ทุกอย่างมีพุทธคุณ
ไม่เชื่อนะทุกคนลองไป
ใช่ไหมคะอาจารย์
search เน็ตดูได้นะคำว่า
คือ
dowsing เนี่ย
พุทธคุณนี้มัน
เฮ้ยมี
มีจริง
เป็น
บันทึกไว้ด้วยไม่ใช่เหรอเฮีย
มีจริงมีจริงสมัยโรมันนู่นอียิปต์
พุทธคุณนี้เป็น
อืม
เป็นพันพันปี
นามธรรมมองไม่เห็นนะ
อือฮึ
แต่บางคนเขาสื่อ
ค่ะ
这个信不信由你了啊。
ได้นะเห็นไหม เนี่ยถ้าไม่มีพระอยู่เปล่าๆมันก็
这个探矿的啊，就是专门怎么样呢？
เหยียดเอา ถ้ามีพระอยู่ง่ายๆเราก็สื่อว่า
验证的这尊佛有没有
ทันหลวงปู่ท่านสร้างปลุกเสก
经过อาจารย์
ก็ดูนะ
ก็ที่เดิมนะคะ
โต 加持的
ที่เดิมนะ
ที่เดิมนะคะ
啊？你看，对
ยังไงก็เห็นไหมไม่
นั่น
啊，量不到，就这样子ครับผม
ถึงอะไร ไม่ถึง
เรื่องเหลือเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ
เห็นไหม
ครับ
นี่แหละ
เนี่ย องค์อื่นก็ได้องค์หยิบมาเลยทุกองค์อะ
อ่าครับ เจ๊หมวยลองหยิบไปเนี่ยองค์ไหนก็ได้เลือกไปองค์หนึ่ง
มาส่งองค์ไหนก็
อันนี้จากเสียงจาก FC ข้างๆนะคะ
ล องซัมปิ้งสิซัมปิ้ง
เอามา องค์นี้นะคะเดี๋ยวมาขออนุญาตก่อนนะคะ
นะ ดูที่ว่าทันท่านปลุกเสกไว้จริงหรือเปล่าเอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ถ้าไม่มีพระนั้น
วัดเลยค่ะหนึ่ง
อืม
สอง
ไปถึงสุดนะคะ
这个是没有佛牌的
สุดเห็นไหม
อันนี้สุดนะคะ
啊
ดู สองคืบพอดีอ่ะ
อืม
โอเคค่ะ
ดูว่าท่านปลุกเสกไหม อย่างน้อยก็เอาบารมีหลวงปู่มาให้ได้รู้นะ
อืมครับ อืม
ว่าพลังพุทธคุณท่านมีจริงนะ
这个有没有磁场啊？
นะเนี่ย
有磁场就是量不到啊。
หายไปไหนตั้งเยอะแยะถ้าได้ตัดนิ้วทิ้งนี่เสียนิ้วเลยนะเนี่ย
对，这个
เนี่ย
เชื่อหรือไม่
ถ้าพนันให้กัดตัดนิ้ว
ครับผม
ทิ้งนี่เสียนิ้วเลยนะเนี่ย
อืม 信不信由你ครับผมโอเคครับก็คลิป
ใช่
อืม
นี้ก็ขอบคุณอาจารย์คมภควัฒน์มากครับที่นำพระชุดนี้
ค่ะ
มาเปิดเผย
ครับ
ค่ะ
就是感谢我们的这个อาจารย์คมภควัฒน์就把这一期崇迪关公的这个佛牌怎么样呢？就是介绍给大家了解ครับผม
เนี่ย เราไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ
อืม
ถ้าใครคิดว่ามีพระชุดนี้
อืม
เอามาออกเผยแพร่นะคะ
ได้ครับผม
เราไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ
คือ คืองานที่ครูบาอาจารย์สร้างเราต้องมาเผยแพร่นะ
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างนะพวกเนี้ย
ครับผม
เพราะเราอยู่ในสาย
นะ เออ
ก็อย่างที่บอกมาว่า
ที่เผยแพร่นะคะ
เผยแพร่
เทพเจ้ากวนอูเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่100-200
ให้เผย อืม
ปีที่แล้วตั้งแต่
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเผยแพร่
สมัยยุคที่เรา
อืม
ค่ะ
ทำธุรกิจการค้ากับประเทศจีนนะฮะ
ครับ อืม
ก็เอาไปวางไว้ตามวัดต่างๆแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ก็จะเป็น
แต่ไม่ได้ว่านะวัดทุกวัดมีหมดนะเฮีย
แนวทางในการสร้างพระชุดนี้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้อง
ไม่ต้องวัดหรอกบ้านคนก็มี
พิสูจน์ศึกษากันต่อไปครับผม
แต่ผมชอบทางด้านพุทธศิลป์
อืม
ใช่เขาทำได้สวยครับ
สวยงามนะแกะนะสวยงามนะ
ครับผม
แต่สวยจริงค่ะสวยจริง
โอเคครับ
น่าหลงไหล
ครับ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ 谢谢大家的关注谢谢อาจารย์คมสวัสดีครับ谢谢。
ค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์ให้ความรู้นะคะ